สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทาง ล่างนะครับ ชุดล่างของอัตตาหวัง อาจารย์ก็จะมีชุดเด่นกับชุดรองทุกท่าน ชุดเด่นอยู่ด้านบน ชุดรองอยู่ด้านล่าง ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไปพิจารณาดูเพิ่มเติม ไปเร็วสักนิดนึงนะครับ ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเนนแก้ว อาจารย์มีข้อมูลเลขเด่นมาพร้อมกับเลขชุดสองตัวทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์ก็คือเลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็เลขห้า เลขชุดเด่นของอาจารย์ครับมีห้าศูนย์กับเก้าห้า ชุดรองก็มีเก้าเจ็ด เก้าแปด แปดศูนย์ แปดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าทุกท่าน ตามนี้แนวทางข้อมูลของแอดเนนแก้ว ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอภูมิ อาจารย์ให้เด่นหกรองสองนะครับ เลขชุดสามตัวได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งหกเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหกรองสามสองกับสองห้า ฟาดหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของอภูมิ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเฟกนะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลชุดสามตัว มาหกชุดนะครับด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุดสองตัว เป็นข้อมูลบนนะครับทุกท่าน สามตัวหกชุดนะครับด้านล่างก็จะเป็นชุดสองตัวมีตัวกันด้วย ชอบแนวทางของอาจารย์ก็ กันได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง มาต่อกันที่แนวทางของแอดกฤษธนกฤษนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดพิเศษสามตัวบนทุกท่าน ชุดพิเศษของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ประมาณยี่สิบชุดนะครับท่านผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นกันเอานะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์คนเพชรทุกท่าน อาจารย์สรุปแนวทางมาให้ตามนี้ข้อมูลบนอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ อาจารย์บอกว่าเด่นเจ็ดกับเก้าทุกท่าน ชุดสามตัวให้มาเป็นแนวทาง อ่าหก ขออภัยห้าชุดนะครับห้าชุดมีชุดเด่นชุดรองแล้วก็มีชุดกัน ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสามอ่าสองตัวนะครับ มีเจ็ดสาม สามศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดสามแล้วก็ห้าหก ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างเด่นเก้ากับศูนย์ ชุดเด่นของอาจารย์ก็คือเก้าหกชุดรองศูนย์ห้าชุดกันเจ็ดแปด อีกชุดหนึ่งเก้าแปดทุกท่าน ตามนี้แนวทางของอาจารย์คนเพชรสิบหกกันยาหกหก ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดวิษณุนะครับ อาจารย์บอกว่าวิ่งหกทุกท่าน สองตัวก็มีหกศูนย์ หกห้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง เน้นไปที่หกห้า สามตัวได้หนึ่งหกห้านะครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านล่างทุกท่าน แคปหน้าจอไล่เรียงดูได้ วันที่ก็จะอยู่ด้านบน สิบหกกันยาหกหกนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางชุดล่างของหลวงปู่ชัยทุกท่าน อาจารย์มีแนวทางมาให้ตามนั้น ก็จะประมาณสิบสองชุดด้วยกันนะครับ วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้ ข้อมูลชุดล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสองตัวบนของอาจารย์นะครับ ใบนี้อาจารย์บอกว่าตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน สองใบสองแนวทางของหลวงปู่ชัย สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลชุดพิเศษของอาจารย์โกยบ้านไร่ อาจารย์ให้แนวทางมาตามนี้ทุกท่าน ในส่วนด้านบนก่อนนะครับชุดสองตัวอาจารย์ให้มาสามชุดมีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่เน้นไปที่หกสาม ชุดสามตัวให้มาสามชุดนะครับเน้นมาชุดเดียวก็คือแปดหกสาม ด้านล่าง อาจารย์ให้ชุดสองตัวมาสามชุดนะครับมีหกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้า เน้นไปที่หกแปดครับติดดาวไปที่หกเจ็ด ตามนี้ทุกท่านชุดพิเศษของอาจารย์โกย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสง ขออนุญาตขยายส่วนบนก่อนครับ อาจารย์ให้เด่นบนมาที่เลขหกทุกท่าน ชุดสามตัวได้หกสองหนึ่งกับหกสองเจ็ดนะครับ หกสองหนึ่งกับหกสองเจ็ด คู่โต๊ดของอาจารย์ก็มีหกหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง ห้าสอง เน้นไปที่หกสอง ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างครับ ข้อมูลล่าง อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสองชุดครับเจ็ดศูนย์กับสี่เก้า เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์อินตาเพชรใจแสง ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลชุดเต็มล่างของเด็กตาก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีหนึ่งเก้านะครับเข้าตัวกลับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สิบหกทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนี้ครับชุดเต็มล่างของอาจารย์ แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นกันนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดทะเลใจนะครับ ใบนี้อาจารย์ให้แนวทางชุดสองตัวมาทั้งหมดเลยทุกท่าน ก็จะมีตัวกลับด้วย กันได้หมดทั้งบนทั้งล่างนะครับตามนั้นเลย วันที่ก็จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ ต่อมาครับใบนี้แนวทางของแอดมินโย งวดที่ผ่านมาวิ่งบนของอาจารย์มีเลขเจ็ดเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าเลขชุดบนของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน ในส่วนข้อมูลล่างครับวิ่งล่างหนึ่งเก้าเลขวิ่งนี้มาสองตัว เลขชุดของอาจารย์ก็มีหนึ่งเก้าที่เข้า ทางเดินเลขสองงวดหลังสุดประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอได้เรียงดูได้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่หนึ่งกับสอง ชุดสามตัวให้มาเป็นแนวทางสี่ชุดนะครับ แล้วก็สองตัวบนให้มาเป็นแนวทางหกชุด ในส่วนข้อมูลล่างครับอาจารย์ให้แนวทางวิ่งล่างมาที่สี่กับเจ็ด ชุดล่างของอาจารย์ก็มีสี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า แล้วก็สอง เก้า โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์คูเมืองใบนี้อาจารย์สรุปเด่นบนมานะครับโค้งสุดท้าย เป็นข้อมูลชุดสองตัว ให้มาเป็นแนวทางสามชุดทุกท่านเจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แล้วก็หก เก้านะครับ สรุปเด่นบน ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้าทุกท่าน อาจารย์บอกว่ารูดสอง เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมีสอง ห้า สอง หก สอง หนึ่ง สอง เจ็ดแล้วก็สอง เก้า กันได้หมดนะครับ ต่อมาครับอีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์คูเมืองใบนี้เป็นข้อมูลสรุปล่างครับ สรุปล่างของสุดท้ายของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางห้าชุด มีแปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก สอง หก แปดแล้วก็แปด เก้าทุกท่าน แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก สอง หก แปดแล้วก็แปด เก้านะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของกิ่งขนมปักกิ่งรัดกบาลใครรอมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์มีเลขแปดนะครับที่เข้าส่วนเลขชุดนั้นผิดไปตัวเดียวทุกท่าน สองงวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ให้แนวทางเด่นเจ็ดกับสองนะครับฟันไปที่เจ็ดรองที่เลขสอง สองตัวบนล่าง ไปกลับของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ด้านล่างสุดก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวบนนะครับ แนวทางของกิ่งขนมปักกิ่งรัดกระบาล ต่อมาครับผมไปเจอแนวทางของอาจารย์ท่านนี้มาทุกท่านเห็นว่างวดก่อนของอาจารย์เข้านะครับก็เลยนำงวดใหม่มาแบ่งปันท่านผู้ชม ใบนี้อาจารย์บอกว่าชุดตัดล่างไปกลับครับ มีมาให้เป็นแนวทางทั้งหมดห้าชุดทุกท่านครับ มีสามศูนย์ สี่สาม หกสาม หกเจ็ดแล้วก็เก้าหกนะครับชอบก็แคปหน้าจอเอาแบ่งปันฟรีขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวย เลขเด่นของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับมีห้า ศูนย์แล้วก็เก้า สามตัวสองตัวตามที่เห็น ต่อมาครับแนวทางของแอดนาคิโนรูปแบบนี้ ด้านบนเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับตรงนี้ได้แปดห้าสอง ถัดลงมาก็แปดห้าหนึ่งกับห้าหนึ่ง สองตัวอยู่ด้านล่างนะครับมีห้าสอง ห้าแปด หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งแปดทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดแสงเดือนนะครับให้มาเป็นแนวทางหกชุด มีศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนชุดตัดของแอดคาน อาจารย์ตัดมาให้เหลือห้าชุดนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง หก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ